สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ JuneChannel ค่ะ วันนี้นะคะจูนจะพาไปตัดผมนะคะ ผมทรงนี้เลยค่ะ นางมีชื่อว่า Butterfly Cut ค่ะ Butterfly ยังไงนะคะ บอกเลยว่าอันนี้ง่ายมากๆเลยจูนก็ไปเจอในคลิป YouTube ต่างๆนะคะ ที่คนต่างชาติเขาเอามาแชร์กัน เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายนะแล้วผลลัพธ์ที่ดูเป็น professional มากๆเลยนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบการเลเยอร์ผมมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาแชร์กันค่ะ ไม่ได้ตัดผมมาค่อนข้างที่จะนานมากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความยาวด้านหลังก่อนว่าถ้ามัดอะได้จะประมาณนี้ นี่ เห็นไหมเอ่ย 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 อ่ะ ประมาณนี้เลย คือยาวมาก แล้วก็ไม่ได้ตัดผมมาแบบค่อนข้างที่จะนานมากนะคะ แต่ก่อนที่จะมาตัดผมคลิปนี้ต้องสารภาพก่อนว่าแอบตัดผมด้านหน้าไปนิดนึงประมาณอาทิตย์ที่แล้ว เพราะไม่ได้ plan ว่าจะต้องมาตัดผมแบบทั้งหัวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เปลี่ยนแผนละ วันนี้จะมาตัดผมนะคะ ที่เขาเรียกว่า Butterfly Cut ค่ะ บอกไปเมื่อกี้ว่าแอบตัดช่วงด้านหน้าไปประมาณอาทิตย์ก่อนประมาณเนี้ย ก็เลยเหลือแค่นี้ จริงๆก่อนหน้านี้ก็แบบยาวอย่างนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ให้ดูด้านหลังนะจ๊ะ นี่ โอเค มาถึง step แรกนะคะ ก็คือการแบ่งด้านหน้าแล้วก็แบ่งด้านหลัง โดยที่ใช้หวีเนี่ยวางตรงกลางศีรษะแบบนี้ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางของหวีที่มันอยู่ตัวได้ค่ะ คือแบบประมาณนี้ นี่ส่องกระจกดู ตึง อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดกึ่งกลางศีรษะของจูน ตรงเนี้ยพอเราได้จุดกึ่งกลางปุ๊บ เราก็ใช้ตรงนี้เป็นแนวแบ่งเขตครึ่งศีรษะลงมาแบบนี้ ก็คือส่วนแรกก็คือหวีมาด้านหน้า อย่างนี้นะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสองส่วน คือส่วนที่มันอยู่ด้านหน้าแล้วก็ส่วนที่ไปด้านหลัง นี่นะคะ คือตอนที่จูนแบ่งอะคือแบบค่อนข้างลำบากก็แบ่งสักพักใหญ่ๆเลยนะถึงจะได้แบบนี้นะคะ บางคนนะแบ่งผมง่ายๆ แต่อันเนี้ยแบ่งยากจังไม่รู้เป็นยังไง รู้สึกว่าโคนผมมันแบบคนละที่คนละทางนะคะ โอเค แบ่งมาด้านหน้านะคะ ก็รวบ ขั้นตอนนี้สำคัญเขาบอกว่าให้พยายามหวีเรียงเส้นนะคะ ยิ่งผมเรียงเส้นเยอะมากเท่าไหร่เนี่ย การตัดมันก็จะทำให้ออกมาดูแบบ smooth มากขึ้นเท่านั้น แต่ตอนนี้แบ่งผมเท่ากันหรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้ ให้เรียงเส้นกันมากที่สุด มัดมาด้านหน้านะคะ โดยที่ให้ ที่เรามัดผมค่ะ อยู่ประมาณ ระหว่างคิ้วตรงนี้ อันเนี้ยคือแบบเรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้ละ เรียงเส้นมากๆ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะโซนผมด้านหลังกันบ้างนะคะ ผมด้านหลังเนี่ย ที่เมื่อกี้เรามัดไว้ลวกๆเนาะ เขาบอกว่าให้หวี ขึ้นไปเป็นโพนี่เทลจนแบบ เกือบถึงกึ่งกลางศีรษะด้านบนนะคะ ผมได้สอง section แล้วนะคะ ก็คือ ส่วนครึ่งหน้าแล้วก็ส่วนครึ่งหลัง อันนี้คือผมที่ ยกสูงมากๆเลยนะ เขาบอกให้ยกสูงๆแล้วก็ยกประมาณนี้เลย เห็นไหมว่าเนี่ยคือผมที่ตัด แอบมีไม่เท่ากันด้วย ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าไม่รู้จะออกมาเหมือนที่เขาทำให้ดูหรือเปล่า เพราะว่าเราเป็นผมเส้นเล็กนะคะ โอเค การตัดก็คือจะทำเป็นมุมออกมานิดนึง จะไม่แบบเรียบแปร่ไปกับหน้าอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่เอาอย่างนี้นะ เอาแบบดึงออกมาเป็นมุมนิดนึง แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่า จูนเพิ่งตัดผมไปที่ที่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจูนก็จะออกแค่โดยนิดนึงโดยประมาณให้มันแค่แบบทัชอัพนิดหน่อยนะคะ อืม เอาประมาณคาง ประมาณนี้ โอเค ดึงออกมา จะตัดแล้วนะ ตัดแล้วนะ โอเค ตัดเลย ประมาณ นี่ตัดแล้ว นี่คือผมด้านหน้าที่ตัดนะคะ ก็ออกไปเยอะอยู่นะ ดูดี โอเค มาถึงผมด้านบนนะคะ อันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ยกให้สูงที่สุด ถึงเกือบกึ่งกลางศีรษะที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้ ทีนี้เนี่ยให้โน้มมาด้านหน้า หวีแล้วก็โยกมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็บอกว่าถ้าตัดนิดเดียวอ่ะ มันจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง มันต้องตัดเยอะ ให้มากพอ เออ ไอ้คำเนี้ยมันแบบ ว้าย ยังไง ตัดแล้วตัดแล้ว ยังไงดีนะ โอเค ลองดู อย่างมากก็ รวบผมไปสักเดือนหนึ่ง โอเคนะ โอเคนะ บอกตัวเองโอเคนะ อ่ะ ตัดสักทีเถอะ ละ โอเคค่ะ จะเหล่ๆนิดนึงนะทุกคน เอาตัด ไม่รู้อะ ตัดไปแล้ว เป็นยังไงเนี่ย อีกหน่อยละกัน แต่ตาเหลมากนะ ตอนนี้มันมองไม่เห็นข้างบนแล้ว ต้องดู ประมาณนี้ อ่ะ เนี่ยแหละ ประมาณนี้ล่ะ จนมาถึงเวลาระทึกแล้วนะคะ เราจะมาดูทรงผมใหม่ด้วยกันว่าปล่อยออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือผมที่ตัดออกมา ด้านหน้าเป็นแบบนี้เท่านี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างเป็นแบบนี้ ไหนแอบส่องด้วยข้างๆเป็นยังไงบ้าง อืม เป็นแบบสั้นๆเด๋อๆแบบนี้ โอเค ได้เวลา มาดูกัน แล้วเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะ ไม่รีรอไป หืม ด้านหน้ามันก็ยังมีความยาวอยู่นะ มันก็ไม่ได้สั้นเด๋อ มันก็ไม่ได้สั้นเด๋อแบบที่คิดไว้ อ่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นเหมือนสั้นแบบนี้ ด้านนี้ล่ะ เป็นยังไง อืม เอาส่วนที่เหลือลงมา ให้รู้กันไป ปล่อยเลย ปล่อยแล้วนะ ตึง เฮ้ย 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 มันก็ยังมีความยาวอยู่นะ มันก็ไม่ได้แบบสั้นเดือดา เขาถึงบอกว่าต้องตัดให้เยอะมากพอ มันถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลง อืม ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ ผมมันเป็นทรงมากขึ้น ตอนนี้มันอาจจะยังดูไม่ออกนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้สระผม ยังไม่ได้ ไดร์ผมเป่าผมเซ็ตผมอะไรเลย อันนี้ก็คือเพิ่งตัดเสร็จนะคะ ก็ ด้านข้าง เป็นแบบนี้ ด้านหลัง ให้ดูด้านหลัง เห็นไหม ด้านหลังก็คือ ไล่ระดับแบบโอเคเลยทีเดียว นี่เห็นไหมคะ นี่ด้านหลัง ซึ่งความยาวอ่ะก็ยังคงยาวอยู่นะ แต่ว่ามันก็ออกไปในระดับหนึ่ง โอเคค่ะทุกคน นี่ก็เป็นผมที่เป่าแล้ว แล้วก็เซต เซตทรงมานิดหน่อย เพื่อที่ว่าอยากจะให้เห็นทรงผมแบบ layer ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมว่ามันก็จะมีแบบปลายก็ยังคงมีความยาวอยู่ แต่ก็สั้นขึ้นเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ผมตรงนี้ก็มีความสั้น เห็นไหม ความสั้นอยู่ประมาณนี้ นี้นะคะ แล้วก็มี volume มากขึ้น เพราะว่าพอมันมีความสั้นแล้วก็เวลาเราเป่าไดร์หรือว่าเราม้วนนะคะ มันก็จะทำให้มี layer มากเพิ่มขึ้นแบบนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ คือจะหนีบโคนนิดนึงด้วยเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบผมค่อนข้างตรงมากๆนะเราอยากมี volume ก็เลยแบบหนีบโคนนิดนึงให้ดูมีอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะเป็นแบบ อ่ะ เดินไป อย่างนี้เห็นไหม แบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านหลัง ก็ ความยาวก็ยังคงยาวอยู่ แต่ก็ตัดออกไปเยอะ นิดหน่อยนะ แล้วก็มี volume ตรงนี้ มี layer ตรงนี้ ประมาณนี้เลย นี่นะจนว่าแบบทรงนี้แบบตัดง่ายแล้วก็แบบเซ็ตผมง่าย แล้วก็ทำให้ผมดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ตัดแล้วดูดูเหมือน professional ตัดให้อะคิดออกปะคือแบบมีความเนียบ เนียนไหมมีความเนียน smooth เลยทีเดียว ชอบมากๆ นี่เห็นไหม อะไรประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะกับ How to ในวันนี้ค่ะ ลองไปตัดตามกันดูนะคะ ส่วนใครที่มีเทคนิคอะไรก็แนะนำกันมาได้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ